Matrix LED ตัวนี้นะครับจะมีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แถมยังช่วยไฟซุ้มล้อข้างๆนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับจะเป็น 6 นิ้วนะครับ ที่จะเดินยางกันน้ำมาอย่างดีนะครับลูกค้าดูครับ เราจัดเพิ่มเป็นนี่ครับล้อเวกนะครับ จะเป็นแม็กที่ ถือว่าฮิตสุดนะครับ ตอนนี้มาให้นะครับ มาพร้อมกับไฟท้าย Full LED อย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับนิดนะครับนิดฟอร์ดนะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาชมเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi Turbo ขับ 4 ตัวนี้นะครับ ที่บอกเลยว่าให้กำลังแรงม้าสูงนะครับ แต่เรื่องเครื่องเราเอาไว้ก่อนนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องชุดแต่งรอบคันเต็มๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับไฟสิวนะครับ กระจังหน้านะครับตีซุ้มหมดโหดแบบนี้นะครับ ยังไม่พอครับล้อครับแม็กเวกนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแม็กที่ให้น้ำหนักเบามากๆนะครับ เป็นแม็กที่ขึ้นหล่อชิ้นขึ้นมาโดยใช้เหล็กชิ้นเดียวนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้แต่งทรงสุลต่านพร้อมยังมีความเป็นออฟโรดอีกนะครับ เป็นรถที่เดิมว่าหล่อแล้วเจอแต่งแบบนี้ไปนี่หล่ออย่างหล่อเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แต่งดำดุๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสีดำดุๆแบบนี้นะครับ บอกเลยพลาดไม่ได้นะครับกับชุดแต่งแบบนี้ ทางเราจัดให้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆมากนะครับ ก่อนจะไปรับชมรอบคันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาครับลูกค้าเราจะมาดูตัวรอบๆคันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวไฟข้างบนนะครับ เห็นไฟล้างข้างบนนั้นไหมครับ จะเป็นไฟสิวสี่ดวงที่จะเป็นสี LED สีเหลืองครับก็ตัวนี้ออปชั่นเสริมที่เราจัดให้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีไฟได้นะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าให้ความเป็นออฟโรดมากๆนะครับเนี่ยครับ แต่งรถกับสีดำมากๆนะครับ บอกเลยว่าดุดันนะครับ ก็ตัวไฟMatrix LED ตัวนี้นะครับ จะมีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แถมยังช่วยไฟช่วยหักเหไฟแยงตานะครับ ลูกค้าขับสวนกับรถอีกเลนนะครับ ตัวไฟตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตัวข้างบนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวข้างบนตรงนู้นนะครับ ที่จะคอยจับตรวจจับรถนะครับ ที่จะ เปิดปิดไฟเองนะครับ ยังไม่พอครับมีไฟดวงที่ 3 ตัวนี้นะครับพร้อมโปรเจคเตอร์ 2 ลูกนะครับ บอกเลยว่าเป็นไฟที่สวยมากๆครับเซตนี้นะครับ Next Gen นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED สีเหลืองๆนะครับ ที่เป็นไฟเวลาไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เจ้าตัวไฟ Daylight นะครับ ที่เป็นทรง C clamp ของเรานะครับ ตัว C นะครับตัวนี้นะครับ จะ อ่อนลงนะครับ เพื่อจะให้ไฟเลี้ยวเด่นขึ้นมานะครับ นี่ครับเราจะเดี๋ยววันนี้เราจะแต่เจ้าตัวประเด็นนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันคือตัว ชุดแต่งนะครับที่ลูกค้าเห็นไหมครับ ชุดแต่งโหดๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าดุดันมากครับ เจ้าตัว wide body ข้างล่างนี่ครับ เพิ่มความออฟโรดมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่กระจังหน้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้าคนนี้แต่งเป็นอะไรนะครับกระจังหน้าตัวนี้ลูกค้าแต่งเป็นตัว FORD นะครับ ที่จะแปลงหน้าเป็นทรง Raptor นะครับ ถ้าลูกค้าแต่งแบบนี้นะครับ จะได้ความเป็นออฟโรดมากๆนะครับ ดูครับมีไฟสิว 3 จุดนะครับ ที่จะ เพิ่มมิติให้ตัวรถมากๆนะครับ เจ้าตัว FORD ตัวนี้นะครับ จะเป็น ชิ้นที่เราแต่งเข้าไปให้ลูกค้านะครับ ที่จะมีกล้องหน้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมเป็นสีด้านนะครับ สีดำด้านๆแบบนี้นะครับ วัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกปกตินะครับ จะไม่เหมือนตัว Raptor นะครับ ที่จะเป็นพลาสติกที่กันกระแทกได้อย่างดีนะ อันนี้จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ไล่ลงมานะครับ จะเป็นตัวนี่ครับลูกค้าจะเห็นเหมือนตัว H นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว X นะครับ ที่จะเป็น X นะครับนี่ ตัว X นะครับ ลูกค้านี่ไล่ลงมานะครับ เป็นชิ้นเป็นเส้นสายของ Wildtrak นะครับ ที่จะไม่เหมือนรุ่นอื่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ เจ้าตัวข้างหน้านะครับ เราจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับเป็นเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัยนะครับแถวสั่งยังไม่พอครับลูกค้าสังเกตดูดีนะครับ จะมีป้ายนะครับ ป้ายหลังป้ายยังมีกล่องเรดาร์นะครับ ที่จะทำงานเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ บอกเลยว่าตัว Adaptive Cruise Control นี้เป็นระบบอัจฉริยะที่กระบะ ยุคนี้แทบยังหาไม่ได้นะครับ จะเป็นระบบที่ว่าช่วยในการขับขี่นะครับ จะเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังจะมีระบบตรวจ ป้องกันการชนด้านหน้า ป้องกันการชนด้านหลังนะครับ ขับตามรถนะครับ ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้จะทำงานไปควบคู่ไปกับพวงมาลัย e-pass นะครับ ที่บอกเลยว่าจะช่วยลูกค้าหักพวงมาลัยเองนะครับ ที่จะไม่ให้รถเบี่ยงออกจากเลนนะครับ เพราะจะมีตัว Adaptive Cruise Control Radar แล้วก็กล้องนะครับ ที่จะตรวจจับเลนนะครับ บอกเลยว่าเป็นคุ้มๆนะครับ พร้อมไฟตัดหมอก C clamp ตัวนี้นะครับ นะครับแต่ไม่ใช่ LED นะครับจะเป็นพลาสติกสวยๆอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าไฟตัดหมอกตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างมากนะครับ ที่จะเลี้ยวตามวงล้อนะครับบางครั้งลูกค้าขับไปไกลๆนะครับ ที่มันติดข้างเดียวหรืออะไรมันไม่ได้พังนะครับต้องเรียนลูกค้าก่อนว่าเจ้าตัวไฟ LED ตัวนี้นะครับ ทางเราได้เปลี่ยนระบบมาใหม่ เวลาลูกค้าเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเลี้ยวตามนะครับเลี้ยวไปมุมที่อับสายตานะครับ ลูกค้าเข้าป่า ลูกค้าจะเลี้ยวไปทางที่ไม่มีไฟนะครับ ตัวไฟตัวนี้ก็จะเลี้ยวตามวงล้อเลยนะครับ ดูครับกระจังข้างหน้านะครับ ตัว wide body ของเรานะครับ ที่บอกเลยว่ามีความดุดันมากๆนะครับ เพิ่มความมีมิติออฟโรดอย่างมากนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นสีพลาสติกสีดำด้านเช่นกันนะครับเจ้าตัวกระจังข้างหน้านะครับบอกเลยว่าดุดันครับ ได้ต่อมาครับที่ตัวซุ้มล้อข้างๆนะครับซุ้มล้อตัวนี้นะครับจะเป็น6นิ้วนะครับที่จะเดินยางกันน้ำมาอย่างดีนะครับลูกค้าดูครับ ทางเราจับยิงซิลิโคนนะครับพร้อมลุยป่าเลยนะครับตัวนี้ งานเนี้ยบมากนะครับเจ้าตัวซิลิโคนตัวนี้พร้อมพลาสติกที่มีพื้นผิวด้านนะครับที่จะไม่เกิดรอยแน่นอนนะครับ เจ้าตัวซุ้มล้อ6นิ้วตัวนี้นะครับจะเพิ่มมิติให้ตัวรถนะครับดูรวมๆดูครับ รถมันจะดูใหญ่ขึ้นมามากนะครับนี่ก็แต่งไม่ได้เยอะเลยนะครับแค่เพิ่มซุ้มล้อก็ดูโหดแล้วนะครับแต่เจ้ายังไม่พอครับตัวนี้เราจัดเพิ่มเป็นนี่ครับล้อเวกนะครับ จะเป็นแม็กที่ ถือว่าฮิตสุดนะครับตอนนี้ลูกค้าเราแต่งไปหลายคนเลยนะครับล้อรุ่นนี้นะครับจะเป็นล้อเวกสีดำนะครับทุกคนหลายคนถามว่าทำไมล้อนี้มีราคาแพงนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าล้อนี้นะครับจะเป็นแม็กนะครับที่ขึ้นมาด้วยเหล็กชิ้นเดียวนะครับจะไม่ได้เป็นเหล็กก้านหลายๆชิ้นมาประกอบนะครับจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับที่จะช่วยในความแข็งแรงอย่างมากนะครับเจ้าเหล็กชิ้นนี้ครับพอขึ้นเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับลูกค้าจะได้น้ำหนักที่เบาลงนะครับพร้อมความแข็งแรงที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับยังไม่พอครับลูกค้าคนนี้นะครับบอกว่าอยากได้รถที่ ยังไม่พอนะครับลูกค้าคนนี้นะครับอยากได้รถที่ขับได้ทุกที่นะครับขับได้ มี feel สัมผัสที่ดีนะครับตัวนี้ก็เลยจัดเป็นยาง Pirelli ให้ลูกค้านะครับที่จะเป็นยาง all terrain นะครับที่จะขับได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดนะครับหรือจะเป็นทางดำนะครับตัวนี้ขับได้หมดยังไม่พอครับเป็นของ Pirelli นะครับ Pirelli Scorpion นะครับที่บอกเลยว่าเป็นยางรุ่นตัว top ๆเลยนะครับหน้ายางนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าจับเป็นเบอร์ 275 นะครับเผื่อลูกค้าคนไหนอยากใส่ตามนะครับ275นะครับจะเป็นแก้มยางเบอร์ 55 นะครับแม็กจะเป็น 20 นิ้วนะครับตัวนี้บอกเลยว่า หล่อครับลงตัวครับพอเปลี่ยนมาเป็น ยางแบบนี้แม็กแบบนี้นะครับจากที่เป็น Wildtrak ดูแบบไม่ได้ดุดันนะครับเป็นรถลุยๆนะครับดูมีความสปอร์ตขึ้นมาแน่นอนนะครับแล้วบอกเลยว่ารถตัวนี้ใช้งานจริงๆนะครับ มาต่อที่อักษรลักษณ์ Bi-Turbo ตัวนี้นะครับ เจ้า Bi-Turbo ตัวนี้นะครับที่จะทำงานกับเครื่องขนาด 2 2,000 ดีเซลนะครับ Bi-Turbo ที่จะให้กำลังแรงม้าถึง 210 แรงม้านะครับ มาแรงบิดด้วย 500 นิวตันเมตรนะครับบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ดุดันนะครับแต่เราจะไม่ค่อยพูดถึงเครื่องนะนี่เราจะมาพูดถึงชุดแต่งกันนะครับตัวกระจกก็เป็นกระจกอเนกประสงค์นะครับตัวนี้ ที่บอกเลยว่าพับไฟฟ้า ตัวนี้ก็พับไฟฟ้าตัวกระจกก็พับไฟฟ้านะครับพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ เป็นกล้องที่หาไม่ได้จากรุ่นอื่นนะครับ เป็นแต่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับเพราะกล้องตัวนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ระบบรอบคันนะครับถอยจอดเองนะครับหรืออะไรเรามีให้หมดนะครับตัวนี้ ต่อมาก็ไล่มาที่กันศาสตร์ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำๆนะกันศาสตร์สีดำออปชั่นเสริมนี้ติดไปนะครับพร้อมราวหลังคานะครับลูกค้าบอกเลยราวหลังคาตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับลูกค้าสามารถเอาไปกางเต็นท์หรือ แบกของขึ้นหลังคา สบายมากนะครับ ตัวนี้สามารถแบกได้หมดนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะครับ และต่อมานะครับที่ตัวเปิดประตูนะครับ ประตูตัวนี้ก็จะเป็น keyless เลยนะครับ จะเป็นแค่วางที่ก็ล็อกตรงนี้เปิดนะครับวางนี้ก็ล็อกเลยนะครับ สอดลงมาก็เปิดนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นเดิมนะครับ สีดำนะครับ ที่จะยิงทรายอย่างนี้นะครับ ที่จะทำให้คุณทำความสะอาดได้ง่ายมากนะครับ และต่อมาแล้วครับลูกค้าข้างหลังนะครับ ช่วงล่างตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จะเป็นระบบ monotube นะครับแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับแหนบจะเป็นแหนบสามเส้นนะครับ ตัวโช้คจะอยู่นอกแชสซีนะครับ ลูกค้าลองนึกภาพตามนะครับ โช้คนอกแชสซีคืออะไรนะครับ คือการที่ลูกค้ายืนห่างขานะครับทำให้มันจะดูมั่นคงกว่าใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันนะครับรถก็เหมือนกันครับ การที่โช้คอยู่นอกแชสซีนะครับรถก็จะมีการสมดุลน้ำหนักนะครับ ถ่วงดุลน้ำหนักได้ดีมากขึ้นนะครับนี่ครับ ล้อเวกนะครับนี่บัว บอกเลยว่า Wildtrak ตัวนี้จะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ที่จะมีระบบ auto hold brake หรือระบบต่างๆนะครับ ที่จะทำงานควบคู่ไปกับตัวเบรกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นดิสเบรกไฟฟ้านะครับ ถึง Adaptive Cruise Control ก็เช่นกันนะครับ ที่ทำงานควบคู่ไปกับดิสเบรกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูตรงข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังตัวนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ จะมีบันไดปีนข้างนะครับ ที่บอกเลยว่ามีประโยชน์อย่างมากนะครับ ถ้าลูกค้าปีนขึ้นข้างๆรถเพื่อจะแบกของลงจากรถนะครับ ตรงนี้ช่วยได้มากนะครับ ที่ออปชันที่รุ่นอื่นยังไม่แถมมาให้นะครับ มาพร้อมกับไฟท้าย Full LED อย่างนี้นะครับ ก็ไฟท้ายตัวนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับลูกค้าถามว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ บอกเลยว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นระบบช่วยจอดถอยจอดเองนะครับ ที่จะมีมาให้นะครับ นี่ครับรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ ที่บอกไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นเซ็นเซอร์กันชนท้ายนะครับ พร้อมสัญลักษณ์นี่ครับ4x4นะครับ สัญลักษณ์ Ranger นะครับ ที่จะวางไว้ให้ลูกค้าใส่ตัวอะคริลิกได้พร้อม Wildtrak นะครับ ตัวดุแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังก็รวมๆก็ดูดุมากนะครับ นี่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับเดิมๆนะครับ พร้อมโลโล่หลังนะครับ ที่ลูกค้าไปติดมาเองนะครับแต่โลโล่หลังตอนนี้ทางเราก็มีติดให้อยู่นะครับลดจาก 50,000เหลือ 36,000นะครับ ลูกค้าตอนนี้ท่านใดสนใจนะครับ ทางโลโล่หลังตอนนี้เรา บอกพูดตรงๆเลยว่าคนติดกันมากขึ้นนะครับ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยการใช้งานได้อย่างดีนะครับ ต่างประเทศเขาติดกันหมดนะครับ ตอนนี้โรลเลอร์หลัง นี่ครับรวมๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับมี roll bar ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในรถคร่าวๆนิดหน่อยนะครับ แต่จะไม่ดูเยอะนะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ เจ้าตัวท่อจะเป็นตัว HKS นะครับ ปลายออกคู่แบบนี้นะครับ หล่อๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi Turbo ตัวนี้ที่ผมรีวิวไปนะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่โหดมากๆนะครับ ยังไม่พอนะครับ มาพร้อมกับรถมาพร้อมกับยางที่ ตัวท็อป top grade นะครับ Pirelli นะครับกับแม็ก ล้อเวกนะครับ เดินกระจังหน้าซุ้มล้อดุๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ บอกถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ Ranger Wildtrak นะครับส่วนลด 200,000 นะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับแต่เป็นรถเดิมๆนะครับลูกค้าอยากให้เราแต่งแบบนี้เราจัดให้ได้แน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจรถแต่งนะครับ บอกเลยว่าทางเรามีบริการแต่งนะครับ แต่งจบครบที่เดียวแน่นอนนะครับชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยครับ